เทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะ พร้อมระบบกล้องแบบใหม่ ช่วยให้การจอดรถของคุณเป็นเรื่องง่าย
สำหรับรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และด้านข้าง ระบบจะส่งสัญญาณเตือนเมื่อรถของคุณเข้าใกล้วัตถุนอกตัวรถด้านนั้นๆ มากเกินไป
หน้าจอ Sync 4 ยังแสดงภาพจากมุมต่างๆ เพื่อช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น ทั้งมุมมองด้านหลังที่กว้าง หรือวิสัยทัศน์มุมสูงจากกล้องมองรอบคัน 360 องศา รวมถึงกล้องหน้าในบางรุ่น โดยการใช้งานกล้องหลัง จะมีเส้นกะระยะปรากฏขึ้นมา โดยที่เส้นนี้จะปรับทิศทางตามการเลี้ยว นอกจากนั้นคุณยังสามารถขยายภาพเพื่อดูรายละเอียดได้ กล้องรอบคัน 360 องศา ทำงานผ่านกล้องทั้ง 4 ตัวรอบรถ เพื่อสร้างภาพมุมสูง กล้องด้านหน้าช่วยการขับขี่ในพื้นที่ที่มีลักษณะแคบ ครั้งหน้าหากคุณต้องขับขี่อยู่ในพื้นที่แคบ อย่าลืมให้เทคโนโลยีช่วยจอดอัจฉริยะของ ฟอร์ด ช่วยคุณ